สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ช่องชายหล่าครับผม นี่มาเบิ่งสวนทุเรียนครับ แต่กี้เป็นสวนปาล์ม นี่ครับ เพิ่นถอนออก ใส่แมคโครถอนออกครับ นี่ยังกองถางปาล์มยังอยู่ ไปถามนายหัวเพิ่นเบิ่งครับว่า กี่ปีไหนวะ เรียน ครับ
ไอ้เนี่ยเป็นปีนะ
อ๋อ
แต่ว่าปลูกเล็ดไว้แล้ว หลายปีปลูกเล็ดเลย
อ๋อครับ สามกี่ต้นไหนวะ
50
50 ต้น ถึงปาล์มมันถอนไปปลูกนู่นเลย ถอนยกไปทางนี้เลยนะ
มันเล็ดหมดเลย
<laughs>
ไม่รู้แต่ว่า
น่าขึ้นไหนวะ บ่รากยังมีอยู่
น้องเอ็ด น้องเอ็ด เดี๋ยวใจถ้าไม่ถึงรอบวันที่ 4 น้องเอ็ดแต่งหน้านี่ทีนะ
ครับ หน้านี่ครับ
เพื่อวันที่ 5 เพื่อก็มันจุ่มแม่ตัน
อ๋อ
น้องเอ็ดเกี่ยวง่ายก่อนดีนะ
ครับ ก็ชุ่มใช่ไหมไหนวะ
เออ ก็จุ่มวันที่ 5 เออ ก็ที่ได้ยังได้ตัดเลย
ไอ้นี่พันธุ์หมอนทองไหมครับ
ไอ้นี่หมูรังคิง
นี่หมูรังคิงอะครับ
ครับ
แล้วก็มีพันธุ์อะไรมั้งครับ
มีไอ้หนามดำกัน หนามดำหมอนทอง
อ๋อ สามสายพันธุ์หน่อยนะครับ
เออ คือหนามดำนี่ก็ต้องทำแต่ที่ห้าต้น นี่ก็หมูรังคิง
อ๋อ หมูรังคิง
หมอนทอง
ปลาโน่ใช่ไหมครับ
เนี่ย มันไม่ใช่แน่นอนเนาะ เราจะเหน็บมัวหมด เหน็บเองนี่ไม่ใช่เธอ
อันนี้เป็นเหน็บเองครับ
เรียนตาเอง ท่านหมอนทองเป็น
นี่ใช่ไหมเนอะ รอยทับ ที่เป็นฮอยทับกิ่ง 50 ต้น ถึงปาล์มเลยกี่ต้นไหนวะปาล์ม
ไม่รู้ กี่ต้นไม่ได้นับเลยเทียนะไม่ได้
ครับ
ไม่เป็น
ไอ้ เดี๋ยวว่าย้ายไปปลูกตรงไหนที่ว่าซื้อไม่ไหมครับ
เออ
อ๋อ
ถึงจะที่บ่อปลา ที่บ่อปลาได้หกต้น
บ่อปลา
เออ ที่ว่าถมบ่อปลา
อ๋อ กี่ไร่ไหนวะ
ไม่ได้
ที่ว่าไหนว่าไปไอ้
ไร่เดียวเนาะ ไร่เดียวเลย
หลายเรือครับ หลายเรือครับ ได้อยู่ 30
ไม่ใช่เม็ด
ไอ้ที่ว่ายกบ้านนั้นไหมครับ ใช้แมคโครเล็กใช่ไหมไหนวะ
มันใช้แมคโครเล็ก ไม่ได้รดน้ำดีนี่มีแยกกันนะ
ครับ ปลาโนยังเล็กอยู่เลยนะวะนะ ไอ้นี่ ไอ้เรียกกันไหนวะ พันธุ์อะไร
หมอนทอง
นี่เป็นมันหมอนทองครับ ไม่ทับกิ่ง
พอน้องเอ็ดมาจากงานนั้นวันที่ 4 ก็ถ้าไม่ถึงรอบกันน้องเอ็ดตัดไม้ก่อนเลยนะ
ครับ
ตัดหญ้าก็ต้องคุม คุมแม่ตัด
ประมาณ 2 เมตรกว่า
ทำยูทูบ
ครับ
ได้ตังค์ไหม
ไม่ที่ไหนวะ
ก็ไอ้วันที่เนี่ย ทำวันที่
ไอ้วันเพื่อ
ไอ้จ้างหมดไหม ทำวันหนึ่ง 3 คลิปไหม
ไม่ครับ ไอ้
ทำติ๊กต็อก ทำวัน 3 คลิป
วัน 3 คลิป อ๋อ แล้วแต่โน่ครับ แล้วแต่ลง
ว่าอย่างน้อยได้ลงสักสามคลิปใช่ไหม
อ๋อครับ ไอ้นี่ไม่กำหนดครับ นึกว่าทำมั้งไหมติ๊กต็อก
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ถ่าย
ปาล์มนั้นกี่ปีไอ้ไหนวะ พูดถึง
ปาล์ม 3 ปี
3 ปีเลยใช่ไหมครับ
3 ปีเหลือ ทีนี้ว่าค่า ไอ้ว่าที่ค่าถุงปาล์ม
ได้ของนะมันใหญ่เลย
มันได้แต่ไอ้ที่เอาไปปลูกนั่นแหละลูก
ครับ จ้างแมคโครชั่วโมงเท่าไหร่ไหนวะ
ตังหมด ตังถมบ้านกัน ตังไอ้นี่เม็ดละหมื่น
อ๋อ
หมื่นหนึ่งพอดี ตังทำไอ้นู่นฟ้องเลยครับ ปะปั๊ม ปะป่าแท้
นี่ เพิ่นปลูกแซมในป่าปาล์มครับ ก็เลยเอาปาล์มออก เอาปาล์มออกเองเลยครับ กองทางยังอยู่อยู่ ตอนนี้ยังไม่ไหนวะ นี่พันธุ์หนามดำมาสั่น เพิ่นว่า นี่เพิ่นทาบกิ่ง นี่หนามดำ สามสายพันธุ์ใช่ไหมเนี่ยว่าแปลงนี้ สามสายพันธุ์ครับ ก็ประมาณปีกว่า 2 ปี นี่ห้อยทาบกิ่ง นี่ครับ ห้อยมันทาบ ปาล์มมันก็ตัดออกไว้ครับ เพราะว่าบังแสง ผุ่นเพิ่นเหลือไว้แต่ยอมผุ่น ยอมผุ่นก็มีอยู่ ปาล์มพูดถึงก็ทลายใหญ่เลยนะ
ไอ้นู่นตัดทางต้น 25 บาท ปาล์มใหญ่อะ
ใครครับ
ว่าตัดมา
อ๋อ ต้น 25 บาท อ๋อ ครับ
ปาล์มใหญ่ ตัดต้นปาล์มใหญ่ก่อน
อ๋อ ครับ เดี๋ยวค่อยถามพ่อเลยครับ พ่อแกเคลียร์บ่อดินอยู่ตอนนี้ ครับ
ว่าถ้าแกไปวันไหนอันก็ให้แกบอกนะ
ครับ นี่เป็นตู้เหล็กอันไหนวะ อ๋อ แต่ก่อนมันข้ามได้นะ อ๋อ นี่ลายนี้สุกแล้ว สุกเอาจนเน่า